สวัสดีสวัสดีคุณคุณที่รัก ตอนนี้คุณอยู่กับบริษัท พอเพิ่มทรัพย์หนึ่งเก้าเก้าเก้าเนาะ ทีมงานรับขนส่งหินดินทรายหนึ่งเดียวในย่านโคราช แค่ยิ้มมาราคาก็เปลี่ยนเนาะ เยอะ วัยรุ่นพอเพิ่มทรัพย์เชิบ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 
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย
ขอบคุณมากมายที่อุดหนุนน้ำยายางดำและเช็ดภายในรถกันด้วยเนาะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันด้วยเนาะ วัยรุ่นโคราชเชิบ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 
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย
อย่าลืมนะฮะ นึกจะถมที่ครั้งครใดนึกถึงทีมงานพอเพิ่มทรัพย์ได้เลยเนาะ